อ้าวอาบน้ำแล้วก็มาถูต้นไม้จ้า เอาเลยที่สบายใจค่ะ เอา เอาถูแรงๆว่าจะถูเสร็จไม่ใช่ต้นไม้จะตายก่อนบาปุกี้ ฮะ เอาที่เธอสบายใจเลย ไปไหนนั่นไปไหน
มากินมามากินได้มา
ทำไมทำไมทำไมไม่ตามเอาวะ
ไปไหนคะ
เอา
ทำไมไม่ตามเอาหวย
มามามา
เต็มเต็มเลย
มาใส่มา
อยากพูด
ใส่มาแต่แต่แต่รายการ มามา
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มเลย ก็ยังคุยกันอยู่
สามตัวเลย
นี่นี่ มา
เอาเร็วถูเร็ว
มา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 
ต้นไม้จะตายก่อนนี่ปุกกี้เอาเลยที่สบายใจเลย
ทำไมเหรอ
เอาที่เธอสบายใจเลย
มามา
จุดวันพระ
เอาที่เธอสบายใจเลยค่ะ
อ่านั่นแน่ อะไรวะ นั่นแน่บอลเลย
หรือให้ชุดแล้วให้ให้ควายมุดแม่แล้วให้เสื้อบอกเพื่อมัดให้ไม่ได้
ไงช่วงที่นะ มามากี่
เดี๋ยวเขายังถูอยู่คุณลุง เขายังคันอยู่เลย ยังไม่หายคันเลยใช่ไหมปุกกี้ มันจะไปไหนล่ะเนี่ย เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ โอ้ อ่าพี่สร้อยของเราก็ ถูเหมือนกันนะคะโอ้ โอ้โอ้โอ้ พี่สร้อยก็ถูเหมือนกันลุงแล้วลุงแล้ว พี่สร้อยก็ถูเหมือนกันอ่าพี่สร้อย เร็ว โอ้อาบน้ำมาเมื่อกี้นะคะเนี่ย ทาแป้งแล้วพี่สร้อย อ่าพี่สร้อยแล้วไม่คันเหรอพี่สร้อยวันนี้ ไม่คันเหรอคะ ทาแป้งแล้วพี่สร้อยของเรา
โอ้ยใช่
โอ้เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะ พี่สร้อยของเราเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ พี่สร้อยทาแป้งอย่างสวยเลย เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะเนี่ย สองสาวนี่ อ้าวเนี่ยมัดไว้แล้ว อ้าว ที่สบายใจเลยค่ะ ที่สบายใจเลยปุ๊กกี้อ้าว มองเมื่อไหร่คุณลุงจะเอาหญ้ามาให้เนาะ โอ้โอ้ คันไม่เลิกเลยนะคันไม่เลิกเลยยังคันอยู่นะคะเนี่ยยังคันอยู่ ยังคันอยู่
เฮ้ย แรง สวย แรง เออสวย
เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะปุกกี้กับแม่สร้อยค่ะ ไม่ยอมนะคะ เรื่องกินนะคะ ไม่ยอม ขอแต่ให้ได้กินนะคะ จริงไหมปุกกี้ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะแม่แม่ อันนี้นะคะพี่สร้อย พี่สร้อยบอกได้กินแล้วไม่สนใจแล้วพี่สร้อยบอก ไม่สนใจแล้วค่ะพี่สร้อยได้กินแล้ว แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีจ้าตอนเช้าเช้า